สวัสดีค่ะนักเรียนคะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .5 นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของเส้นขนานและสัญลักษณ์แสดงการขนานค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ Kru Bumbim จะเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะคะ นั่นก็คือไม้ฉากค่ะ ครั้งที่แล้วเราเรียนครึ่งวงกลมไปใช่ไหมคะ วันนี้มีไม้ฉากเพิ่มมาด้วยค่ะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ส่วนครึ่งวงกลมถ้าใครถนัดก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ แต่ว่าที่แนะนำไม้ฉากเพราะว่าจะง่ายมากขึ้นนะคะ นักเรียนคะเพราะว่าไม้ฉากเนี่ยค่ะ ตรงมุมของเขาตรงเนี้ยค่ะ มันก็คือ 90 องศาอยู่แล้วนะคะใครมองเห็นไหม ตรงนี้นะคะ ก็คือ 90 องศาอยู่แล้วนะ สำหรับใครที่มองตัวเลขของครึ่งวงกลม ไม่ค่อยถูกนะคะ คราวนี้เรามาทำความรู้จักเส้นขนานกันนะคะ นักเรียนค่ะเส้นขนานนะคะก็คือเส้นตรง2เส้น ที่มีระยะห่างเท่าๆกันนะคะเราก็จะคั่นด้วยเส้นตั้งฉากเส้นตั้งฉากให้รู้ว่าเขาขนานกัน โดยเราจะรู้ได้ไง มันขนานกันและมันตั้งฉากเป็นมุม 90 องศาได้ยังไง ก็ใช้อุปกรณ์ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ฉากหรือว่าครึ่งวงกลมก็ได้นะคะลองดูนะคะไม้ฉาก พอไม้ฉากมาทาบนะคะ ก็คือ 90 องศาถูกต้องนะคะ หรือเราใช้ครึ่งวงกลมมาทาบดูก็ 90 องศาเหมือนกันนะคะ ถ้าใครสังเกตไม่เห็นนะคะ เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยค่ะก็คือ 90 องศานะ 90 ส่วนตรงนี้ กับตรงนี้ก็คือ 90 เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สัญลักษณ์แสดงการขนานกันนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ ในการสร้างเส้นขนานเนี่ย Kru Bumbim จะสร้างในตารางนะคะ ซึ่งตารางนี้นะคะ ก็จะมีค่าระยะห่างที่เท่ากันนะคะ นักเรียนดูนะคะ ตรงนี้ค่ะ มีค่าเท่ากับ 1 หน่วย ส่วนตรงนี้ค่ะ ก็มีค่าเท่ากับ 1 หน่วยเหมือนกันนะคะ1 หน่วยนะ จะมีค่าเท่าๆกันนะคะ คราวนี้ค่ะ เราจะสร้างเส้นตรงเส้นแรกค่ะ เส้นตรงกขและอีกเส้นคือเส้นตรงคงอนั่นเองนะคะ คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะขนานกัน สร้างเส้นตรงตั้งฉากมา1เส้น และอีก1เส้นนะคะ แล้วเราก็ใส่สัญลักษณ์ให้เขารู้หน่อยนะคะ ว่าเส้นตรงตรงนี้เนี่ยห่างกันจริงๆ ตอนนี้นักเรียนดูนะคะ เขาห่างกันกี่หน่วยคะเขาห่างกันกี่หน่วยนับดู 1 2 3 4ห่างกัน4หน่วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องห่างกัน4หน่วยเหมือนกัน เห็นไหมคะ ก็คือเขาตั้งฉากกันนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่สัญลักษณ์การตั้งฉากนิดนึง แล้วเราก็มาสรุปกันนะคะ เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ว่าเส้นตรงกขกับเส้นตรงคงเนี่ยขนานกันนั่นเองนะคะ หรือเราจะอ่านว่าเส้นตรงกขขนานกับเส้นตรงคงก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันสักหนึ่งข้อนะคะ นักเรียนคะ เราจะเริ่มจากเส้นตรงจชนะคะ สร้างเส้นตรงจช และเส้นตรงอหนะคะซึ่งมีระยะห่างด้วยกัน2เซนติเมตรก็คือเส้นตรง2เส้นนี้ห่างกัน2เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็คือสมมติขึ้นมานะคะ นักเรียนว่ามันห่างกัน2เซนนะคะ คราวนี้ค่ะ เราจะมีส่วนของเส้นตรงอีกหนึ่งเส้นก็คือเส้นนบค่ะ ตั้งฉากกับเส้นตรงอห ตั้งฉากกันดูก่อนตั้งฉากกันจริงไหมจริงนะคะ ก็คือเส้นตรงนบตรงนี้นะคะ ตั้งฉากกับอหตรงนี้ แล้วเราก็ ใส่สัญลักษณ์แสดงตั้งฉากก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะ และคราวนี้ค่ะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ ส่วนของเส้นตรงปผนะคะ ขนานกับเส้นตรงอหเหมือนกันนะคะ ขนานกันจริงไหมตามภาพก็เห็นมาแล้วนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะบผก็คือตรงนี้อหก็คือตรงนี้ แสดงสัญลักษณ์การขนานให้เขาด้วยนะคะ เห็นไหมคะ Kru Bumbim วาดออกมาให้ดูให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นค่ะเราก็สรุปได้เลยนะคะ จากรูปนะคะ เส้นตรงจชขนานกับเส้นตรงอหซึ่งเราจะเขียนแทนด้วยเส้นตรงจชขนานกับเส้นตรงอหนะคะ ก็คือเขียนสรุปตรงนี้นะคะ สีแดง เส้นสรุปตรงนี้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องเส้นขนานและสัญลักษณ์แสดงการขนานค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในบทเรียนใหม่นะคะสำหรับวันนี้ Kru Bumbim ต้องลาไปก่อนค่ะ นักเรียนคนไหนต้องการรับชมคลิปย้อนหลังนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ช่อง YouTube Kru Bumbim นะคะ วันนี้ Kru Bumbim ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ